ด้านรัฐบาลสั่งทุกหน่วยนะคะเร่งบริหารจัดการน้ำจากพายุวิภาเดินหน้าระบายสู่เจ้าพระยาอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ นายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและประธานกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติเปิดเผยว่ารัฐบาลได้สั่งการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติจัดตั้งศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้าชั่วคราวในลุ่มน้ำสำคัญ 4 แห่งเพื่อควบคุมมวลน้ำข้ามจังหวัดและสนับสนุนการตัดสินใจเชิงนโยบายในภาวะวิกฤตและขณะนี้ยังคงมีพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วม 4 จังหวัดหลักได้แก่น่านเชียงรายแพร่และสุโขทัยโดยจังหวัดน่านมีฝนสะสมสูงสุดกว่า 500 มิลลิเมตรแม้ระดับน้ำเริ่มลดลงเข้าสู่ระยะฟื้นฟูขณะที่จังหวัดเชียงรายยังมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องทำให้แม่น้ำกกและแม่น้ำสายเอ่อล้นตลิ่งส่วนจังหวัดสุโขทัยมีแนวโน้มระดับน้ำเพิ่มขึ้นในบางจุดรัฐบาลจึงได้ปรับแผนการระบายน้ำจากเขื่อนสิริกิติ์เพิ่มขึ้นเป็นวันละ 40 ล้านลูกบาศก์เมตรเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 สิงหาคมเพื่อระบายน้ำล่วงหน้าป้องกันน้ำล้นเขื่อนและเตรียมรองรับฝนระลอกใหม่ช่วงต้นกันยายนส่วนในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากน้ำในแม่น้ำเมยยังคงสูงกว่าตลิ่ง 3.6 เมตรจากฝนตกหนักเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคมคาดว่าสถานการณ์จะคลี่คลายภายใน 3-5 วันหากไม่มีฝนเพิ่มรัฐบาลยังได้สั่งการให้ประสานการบริหารจัดการน้ำในลุ่มเจ้าพระยาตอนล่างโดยเน้นควบคุมระดับน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาไม่ให้เกิน 1,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพื่อไม่ให้กระทบพื้นที่เศรษฐกิจในจังหวัดชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองและพระนครศรีอยุธยาในส่วนของแม่น้ำโขงดร.สุรศรีกิติมณฑลเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติระบุนะคะว่าขณะนี้เขื่อนน้ำเทิน1ในสปป.ลาวได้เพิ่มการระบายน้ำจาก 2,500 เป็น 4,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีทำให้ระดับน้ำโขงมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น 0.5 ถึง 1 เมตรโดยทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้สั่งเฝ้าระวังพื้นที่จังหวัดหนองคายและบึงกาฬอย่างใกล้ชิดและเตรียมพร้อมแผนอพยพประชาชนในพื้นที่เสี่ยงด้านนายประเสริฐจันทรรวงทองพร้อมด้วยดร.สุรศรีกิติมณฑลเดินทางลงพื้นที่จังหวัดสุโขทัยเพื่อติดตามสถานการณ์อุทกภัยรับฟังรายงานการแก้ไขปัญหาและเตรียมความพร้อมรับน้ำหลากในจังหวัดแพร่น่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตรและนครสวรรค์รวมทั้งพบปะให้กำลังใจประชาชนและได้มอบถุงยางชีพในพื้นที่ประสบภัย